เวฟร้อยห้าไอไมฟ้านะครับ หัวฉีดสตาร์ทมือ เครื่องเดิมฟิตใหม่นะครับ ล้อยางหน้าหลังใหม่ ล้ออาร์กอนนะครับ เครื่องไม่เยิ้มนะครับ น็อตเดิมชุบซิงค์นะครับ ไฟหน้าไฟท้ายใหม่นะ สีโครงสีเดิมนะครับ ชุดหน้าเป็นของร้อยสิบไอนะครับ ระบบไฟติดครบนะ ไฟเกียร์อะไรไม่ขึ้นครบหมดนะครับ สูงต่ำติดครบระบบไฟไล่ให้ติดครบหมดแล้วนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ รถอยู่แม่วงนครสวรรค์นะครับ วิดีโอคอลดูรถได้เก็บปลายทางได้